ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ลักนาดิศรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อก้าวไกลครับท่านประธานครับหลายวันมานี้นะครับถ้าท่านประธานได้ยินท่านนายกนะครับพูดและให้สัมภาษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคําว่าปฏิรูปท่านก็บอกว่าพัฒนาร่วมกันนั่นใช้กับวงการทหารไม่ว่ากันครับล่าสุดครับกับตํารวจครับคําว่าสังขยาเนี่ยไม่ใช่คําเชิงลบอะไรครับท่านก็ยังบอกว่าเลี่ยงดีกว่าให้ใช้คําว่าแก้เป็นทีละเรื่องละเรื่องไป มันสะท้อนครับว่าณวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นปัญหาที่แท้จริงหรืออาจจะเห็นแล้วแต่ยังไม่ยอมรับกับความรุนแรงของปัญหาที่มันเกิดขึ้นครับก็ไม่ใช่ความผิดของท่านนายกครับแต่ผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยจากเพื่อนสมาชิกที่ได้แลกเปลี่ยนได้อภิปรายเนี่ยผมคิดว่าท่านนายกจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ในการปรับแผนปรับวิธีดําเนินการกับการจัดการกับวงการตํารวจให้ดีขึ้นนะครับคือมัน มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติครับท่านประธานครับที่ปรากฏว่าในวงการตํารวจ่าการนายตํารวจยศสูงๆมีการกล่าวหาใส่ความใส่ร้ายกันไปกันมานะจริงเท็จประการใดก็ไปว่ากันไม่ว่าจะเป็นกรณีขนยาไอซ์อย่างเงี้ยใส่ร้ายตํารวจผู้ใหญ่กันไปอีกฝ่ายหนึ่งก็ใส่กลับมาครับว่ารับเงินแก๊งพนันออนไลน์กรณีชนบุรีครับเก้าอี้นี่เหมือนเก้าอี้ดนตรีอาถรรพ์นะฮะมีทั้ง เป้รักผู้การเท่าไหร่ให้เขียนมาถ้ายัางจํากันได้แล้วก็กรณีภูวินล,ล่านะครับมีการกล่าวหากันนะครับว่ามีการสับเปลี่ยนผู้ต้องหาตอนนี้ก็ฟ้องร้องกันไปอีลุงตุงนางนะครับแทนที่จะไปจับโจรก็ปรากฏว่าตํารวจมาเล่นไล่จับกันเองแล้วก็เป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างมากนะครับที่กรณีเอาตํารวจคอมมานโดอาวุธครบมือนะครับเข้าไปค้นบ้านรองพบตร ที่อยู่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับอยู่สมโมสรตํารวจนะทุกคนรู้หมดนะครับว่าบ้านหลังไหนตํารวจหลังตารวจคนไหนอยู่แต่ปรากฏว่าพบตรไม่รู้อดีตพบตรแล้วสิไม่รู้นะครับผู้บัญชาการตํารวจไซเบอร์ก็บอกไม่รู้แต่เอาอาวุธครบมือไปค้นแต่ในขณะของบ้านผู้มีอิทธิพลในจังหวัดนครปฐมปรากฏว่าตํารวจระดับผู้การตํารวจชั้นยศสูงๆไปกลุ่มเป้าร้องเพลงแฮปปี Happy ้เบิร์ดเดย์คือภาพแบบนี้มันสะท้อนถึงความผิดปกติที่มัน ต้องใช้คําที่แรงกว่าคําว่าสังขยาณาด้วยซ้านะครับแต่ท่านนายกก็ยังบอกว่าหลีกเลี่ยงก่อนให้แก้ไปทีละเรื่องแต่มันหลายเรื่องแน่ๆน,นะครับคือณวันนี้ผมว่าประชาชนก็หน่ายใจครับท่านประธานครับที่อาชญากรรมสําคัญที่ประชาชนได้รับผลกระทบในวงกว้างไม่ว่าจะเป็นการพนันออนไลน์ยาเสพติดการค้ามนุษย์แรงงานข้ามชาติและเรื่องที่อํามัยหิตที่สุดคือแก๊ง call center ที่หลอกเงินผู้สูงอายุที่เขาเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตไปหมดเนื้อหมดตัวยามบ้านปลาย และเรื่องสวยครับสามสวยที่รุนแรงมากๆก็คือสวยรถบรรทุกนี่สองหมื่นกว่าล้านสวยทั้งเรื่องในเรื่องของสถานบันเทิงอันนี้ก็หนักเอาการแล้วก็เรื่องน้ำมันเถื่อนอันนี้ก็น่าสนใจที่สมุดปราการก็กําลังสืบสาวราเรื่องเรื่องนี้กันอยู่ถ้าปรากฏว่าทั้งหมดนะครับอาชญากรรมร้ายแรงต่างๆเหล่านี้มีตำรวจบางนายบางกลุ่มเข้าไปเกี่ยวข้อง และไม่ควรจะใช้คาว่าตำรวจด้วยซ้ำครับเพราะพฤติกรรมหลายอย่างเข้าข่ายอ้างยี่ซ่องโจรมีการตั้งเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นขั้วนะครับทำเอาเรื่องของการตั้งด่านบอลวิ่งต่างๆนะกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยในปัจจุบันท่านประธานที่เคารพครับณนะวันนี้นะครับถ้าท่านประธานไปที่ไหนนะครับแล้วปรากฏว่าท่านประธานเนี่ยถูกตำรวจรีดไถโดยตรงเนี่ยผมถือว่าท่านประธานโชคดีครับเพราะแสดงว่าตำรวจ ยังอยู่ที่จุดยอดบนสุดของห่วงโซ่อาหารครับแต่ถ้าเกิดปรากฏว่าเวลาตลํารวจจะไถท่านประธานแล้วให้เบอร์เบอร์หนึ่งกับท่านประธานมาแล้วปรากฏว่าเบอร์เบอร์นั้นเป็นเบอร์ของคนใกล้ชิดของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่แสดงว่าวันนี้ตํารวจตกอยู่ในสถานะลูกกระจกของผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียท่านนั้นแล้วและถ้าเกิดมาเฟียคนนั้นเกิดไม่ใช่ชื่อเป็นคนไทยอีกก็แสดงว่าแม้แต่เจ้าพ่อไทยก็สิโรราบให้กับมาเฟียข้ามชาติ และก็พวกทุนสีเทาจากต่างประเทศไปที่เรียบร้อยแล้วณนะวันนี้ครับผู้มีอิทธิพลน,นะครับได้แปลงเปลี่ยนสภาพกลายเป็นสปอนเซอร์ให้กับให้กับตำรวจระดับบังคับบัญชาสุดท้ายพอเป็นสปอนเซอร์ให้ไปซื้อขายตำแหน่งเลี้ยงดูปูเสือก็ได้ตำรวจคนนั้นมาเป็นลูกน้องไอค้คำว่าปราบปรามครับท่านประธานครับผมคิดว่าท่านนายกนะครับอย่าใช้คำนี้ให้บ่อยนักอย่าเรียกว่าจะต้องมาตั้งทำแบ็ก็ลกแบ็กลิสต์ครับ เพราะการทำแบ็กลิสต์ดูเหมือนขึงขังแต่ผมยืนยันว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่เป็นการเรียกให้เจ้าพ่อในพลเจ้าพ่อผู้มีทิิพลทั้งหลายเข้ามาสิโรราบและเป็นการเชื่อมให้ผู้มีทธิพลในท้องถิ่นเข้ามาที่อำนาจส่วนกลางแล้วทีนี้ตำรวจดีๆที่เป็นระดับผู้บ,บัญชาผู้บังคับการตำรวจจังหวัดต่างๆนะครับผู้การจังหวัดต่างๆผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคต่างๆ ที่เคยเอาอยู่จะเอาไม่อยู่ครับเพราะเจ้าพ่อเหล่านี้เชื่อมกับอำนาจส่วนกลางได้แล้วและจะได้อานัตสำคัญที่มาอวดเบ่งในพื้นที่และสยายปีกยิ่งกว่าเดิมและสุดท้ายครับก็ใช้ตำรวจที่เป็นลูกกระจอกเหล่านั้นไปจับเจ้าพ่อที่เป็นคู่แข่งครับและแบ็กลิสต์จะเต็มไปด้วยเจ้าพ่อที่เป็นคู่แข่งเจ้าพ่อตัวจริงและสุดท้ายพอเจ้าพ่อที่เป็นคู่แข่งขันถูกเคลียร์ถูกล้างบางจังหวัดนั้น จะถูกครอบงำโดยเจ้าพ่อคนนั้นและตำรวจที่เป็นลูกสมุนดังนั้นการแก้ไขปัญหานี้ครับผมคิดว่าการปฏิรูปตำรวจก็หลายท่านพูดไปแล้วแต่เสรีภาพของสื่อมวลชนก็ต้องแก้กฎหมายที่ตำรวจบางนายเอามาใช้ลีดไถเอื้อประโยชน์ให้ในายทุนผูกขาดก็ต้องแก้โทษที่ไม่สมสัดส,ส่วนก็ต้องทบทวนการกระจายอำนาจก็ต้องทำความโปร่งใสและการเปิดเผยข้อมูล การปกป้องผู้ให้เบาะแสการทุจริตก็ต้องจริงจังถึงจะจัดการได้ในท้ายที่สุดครับผมคิดอย่างนี้ครับถ้าการปราบปรามมันสําเร็จและมันแก้ปัญหาได้คนที่มีอํานาจเป็นรัฐธิที่ปัดมีมาตรา44มันต้องแก้ได้แล้วครับท่านประธานแต่ที่ผ่านมา9ปีครับกับคนที่มีมาตรา44่ยาบ้าเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเม็ดละ5บาทพนันออนไลน์ก็เต็มไปหมดแก๊ง call center ก็โทรหลอก ประชาชนไม่เว้นแต่ละวันเพื่อนสมาชิกวันนี้ถ้านั่งถามว่าใครโดนบ้างก็ยกมือกันหน้าสลอนเต็มไปหมดผมคิดว่าอยากให้รัฐบาลให้ความสนใจมากกว่านี้และผมมั่นใจครับว่ารายงานที่จะส่งให้รัฐบาลอย่างเดียวไม่พอผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนสมาชิกจะเห็นด้วยกับการที่คณะกรรมธิการความมั่งความมั่นคงแห่งรัฐและการปฏิรูปประเทศจะเข้ามาจัดการกับปัญหานี้ด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธาน